สวัสดีครับ พี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวครับ คนเก่าคนเดิมนะครับเนาะครับ มื้อนี้ Winya จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะครับเด้อ Winya มาดูดูแห่งบ่เคยแวะจักเทื่อนะครับเนาะ นี่เห็นว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนี่ครับเนาะไทยแลนด์นี่ครับ เนี่ยหม่องลงเพิ่นนะครับนะ บางท่านอาจสิบ่ฮู้ว่าอยู่หม่องใดนะครับภูขาดพี่น้องส่วนพี่น้องลงมาจากภูขาดมาเนาะครับเนาะ ข้ามจากเขื่อนอุบลรัตน์มาข้ามภูขาดเข้าเขตหนองบัวลำภูเลยครับเด้อลงมานี่เลยนี่ ถนนเส้นนี้ไปหนองบัวลำภูได้นะครับนะ ลงหม่องภูขาดลงมาหน่อยนึงนะครับลงมาหน่อยนึงก็มีที่ราบตรงนั้นล่ะที่ทำการที่แนมเห็นเลยอยู่ซ้ายมือเฮานี่ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนี่นะครับเนาะเดี๋ยว Winya สิขับลงไปข้างล่างไปเบิ่งมีอย่างในข้างล่างนะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่งนะครับนะ ครับนี่นะบรรยากาศนะครับโอ้บรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ นี่เขาว่ายังไงนี่ บ้านเทียนทองสนานี่ครับมันเป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องก็ ลงมาอย่างสีนะครับลงมาแบบนี้เลยนะครับลงจากขันมาเลย ที่จอดรถอยู่หมองใดเข้ามา ลงไปข้างล่างได้บ่นอ จอดข้างล่างได้บ่นอนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะพี่น้องนะ ที่ทำการ แหล่งสำราญห้องประชุมยังมีบดอยู่ข้างในเอาลงเบิ่งข้างล่างข้างนอกพี่น้องเนาะ ลงมามีทางรถอย่างดีเลยครับลงมาเลย เสียงลานน้อยนะเสียงมีลานน้อยคุยอ่อยๆนะครับเนาะเพราะลานน้อยมาน้ำนะครับนะ นี่ครับ โอ้ห้องน้ำห้องในก็จะมีสะดวกสบายพอเดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะโอ้ข้างล่างงามอยู่ดีล่ะ นะครับ นี่ เห็นบ่ครับนี่ บรรยากาศจังซี่ ก็สิแม่นจอดรถอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ซ่อมเบิ่งนะครับเดี๋ยวย่าชาหมองจอดรถกันนะครับหายหมองจอดรถจะเข้าก่อน ครับ ที่จอดรถ นี่เด้หมองที่จอดรถนะครับเอาไปเบิ่ง
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า ไม่จะผ่านเลย
ปึ๊บที่จอดรถสันวา ไปเอาพี่น้อง หลานชายเป็นกัดคุยจัดจอดอยู่นะครับเห็นน้ำแนมเห็นน้ำพร้อมบ่พี่น้อง แนมเห็นน้ำเติมแล้วพุ่นโอ้สุดยอดเลยนะครับนะ เดี๋ยวสิพายางเลาะเบิ่งนะครับบรรยากาศเป็นยังไงนะ ในหม่องจอดรถเขาเจ้าอุทยานแห่งชาติหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเขาจอดรถลงไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ โอ้นะ Winya จอดรถนะครับ นี่หม่องจอดรถเขาเจ้ากันหลายอยู่นะครับหม่องจอดรถ จอดแล้วก็ลงมาเบิ่งบรรยากาศโอ้มีหม่องท่องเที่ยวหลายอยู่เด้ล่ะพี่น้อง นี่ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเห็นบ่พี่น้องนี่ เนาะ โอ้ก็ได้ซีนอยู่เด้พี่น้องตอนความรู้สึกก็ตอนนั้นน่ะมาก็ขี่รถผ่านซื่อๆเนาะ ขี่รถผ่านไปซื่อๆบ่ได้ไปลงมาเบิ่งนะครับบรรยากาศนี่มีหม่อง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีเด็กน้อยมาก็สิมาเล่นนำบริเวณนี้ครับที่จอดรถผู้พิการเพิ่นว่า โอ้นะครับอ้าว Winya ก็บ่เคยมาจักเที่ยพี่น้อง FC เพิ่นเคยมา บ่น้อนะตรงนี้นะบริเวณนะครับ โอ้ทางออกนี่ ใช่ไหมขึ้นไปก็สิไปเลี้ยวกลับเมื่อใดบุนะครับนะ ครับห้องสุขายังมีเบิดนะครับเนาะ ทางรถอ้อมองหันไปอย่างนอต่อไปหัน เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งเขาจะมีป้ายบอกอยู่หันไม่อย่างแน่นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างในข้างล่างก่อนมีอย่างแน่ เนาะไปลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศเห็นปะ โอ้ได้ซีนดีเลยพี่น้อง สำหรับมากางเต็นท์ต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่เบิ่งนะครับเด้อเป็นแต่กางเต็นท์นอนอยู่ไหม นะเพราะว่าบรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆท่านเคยผ่าน อาจจะบ่เคยมานะครับลงภูขาดออกมาปุ๊บ ถ้าว่าเขาเดินทางมาจากทางเขื่อนอุบลรัตน์แม่นบ่มุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนสังนะครับนะ ขี่รถผ่านภูขาดนะครับภูขาดลงภูขาดปุ๊บมา ก็มีป้ายอุทยานเนาะอุทยานน้ำพองอุทยานภูเก้าภูพันคำนะครับเนาะเดี๋ยวลงเบิ่งข้างล่างพี่น้องเป็นจังไดแน่ พี่น้องสังเกตตรงบันไดที่เฮาย่างนี่เขาจะเอาหินมาเฮ็ดเลยเด้เอาหินเฮ็ดบันไดเฮาย่างเลยเด้เห็นบ่ครับนี่ ย่างลงมาจากที่จอดรถแม่นบ่นี่จอดรถก็ย่างลงมาเลย Winya ก็บ่เคยมายืนย่างสิจักเที่ยครับมาอยู่มาตะกี้คนรู้จักกันเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นหัวหน้าอุทยานนี่แหละครับตะกี้เนาะ เป็นหัวหน้าอุทยานเนี่ยนะครับคน สนิทกัน หมู่กันนี่แหละเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเกษียณแล้วนะครับเนาะ Winya เคยมาผ่านซื่อๆบ่เคยมา เข้ามาสัมผัสแบบนี้เลยนะเอ้าบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง เป็นลักษณะจังซี่นะหม่องเที่ยวหม่องกางเต็นท์กางหยังก็สิ บริเวณนี้แหละครับเนี่ย บรรยากาศได้แหละเพราะว่าลมเย็นสวยๆไหม เนี่ย มีศาลา ศาลาหยังแหน่อยู่หั่นไปเบิ่งพี่น้อง เผลอๆโอ้มีร้านอาหารบ่อยู่พุ่นพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ โอ้บ่เคยลงมาขนาดนี้นะครับเนาะแต่ศาลาอเนกประสงค์นี่ เห็นบ่เป็นมีศาลาอเนกประสงค์อยู่นี่พร้อม อเนกประสงค์กันสิกางเต็นท์นอนได้ไม่ได้บุครับนะอาจสิ มีจัดงานหรือมันทางอาหารกินอยู่นี่ก็ได้ เนี่ย พู้นน่ะ เดิ่นใหญ่ๆ หม่องพุ้นไหม ก็สิบ่แม่นกางเต็นท์บรรยากาศเลยบ่หม่องหั้นนะ นะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวขี่รถไปเบิ่งในบรรยากาศนะครับเนาะ ติดแม่น้ำ อยู่ตรงนี้แนมเห็นน้ำเขื่อนมูลรัตอาลาดเลยนะครับ น้ำเขื่อนมูลรัต อันนี้เพิ่นอยู่ในเขตของอำเภอโนนสังนะครับเนาะ ทางจังหวัดหนองบัวลำภูเพิ่นเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ เห็นปะ ไปย่างเบิ่งทางนั้น เป็นจั่งใดแน่นะครับ มุมออกไปหั้นเป็นจั่งใด เป็นตากางเต็นท์ได้ ผมว่ากางเต็นท์นอนค้างคืนค้างแรมได้สบายเลยนะครับ นี่เป็นที่กางเต็นท์หม่องใหม่เด้อครับเด้อ พี่น้องอาจสิบ่เคยมา อาจสิเคยผ่านซื่อๆ หากบ่เคยลงมานะครับเนาะ อุทยานภูเก้าภูพานคำเนาะ เนี่ย เห็นว่าเขาเจ้าระเบียงภูเก้าภูพานคำคอฟฟี่ โอ้ มีเรือพร้อมพี่น้อง มีเรือ มีเรือสำหรับเจ้าหน้าที่เพิ่นพาขี่เรือล่องออกไปแม่น้ำเพื่อจั่งใดก็บ่ทันทราบนะครับเนาะ บ่มีรายละเอียดเห็นบ่ คลื่นปานทะเลเลยครับ ฟึบ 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 ฟึบเลย เพิ่งห้อยกันน้ำช่วงน้ำขึ้นได้หลายไหมครับ พี่เด้ กันน้ำเนาะ นะครับ บรรยากาศเด้พี่น้อง ผมก็เชื่อได้เลยว่า FC หลายๆ ท่านอาจสิเคยมาแล้วนะครับ อาจเคยมาพักผ่อนแล้วเนาะ บริเวณนี้ บาง FC หลายๆ ท่านก็สิบ่เคยมาเลยนะ อาจสิเคยขี่รถผ่านไปฟิวฟิวซื่อนะครับเนาะ บรรยากาศดีเลยครับ บรรยากาศดีเลย เนี่ย เย็นสบายเลยเด้นี่ Winya ฮู้เลยว่าเย็นสบายเลยครับ เย็นสบายสบายเลย หม่องกางเต็นท์ก็ได้เด้อ ผมว่า นี่ไหม หม่องกางเต็นท์ก็ได้เด้นี่ เนี่ย เข้ามากางเต็นท์นอนก็ได้นะครับเนาะ จะมีศาลาให้รับชมบรรยากาศ เข้ามาพักแรมว่าหยุดงานวันเสาร์ วันศุกร์ ยามแลงเลิกงานแล้วนะครับ มาค้างแรมอยู่นี่ก็ได้ มากางเต็นท์นอนรับบรรยากาศเนาะ รับบรรยากาศนะครับ อันที่เป็นธรรมชาตินะครับ เฮาเฮ็ดงานมาทั้งปีทั้งเดือนจั่งซี้ก็ได้เนาะ อาจสิเมื่อย อาจสิไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เขาเรียกพักผ่อนหย่อนใจ คลายความเครียด คลายการทำงานออกไปนะ เฮาก็ได้มาจั่งซี้ครับ บรรยากาศบ่ครับนี่ เห็นบ่ เงียบๆ สงบนะครับ เงียบสงบเลย เงียบสงบสบาย ได้ยินแต่เสียงคลื่น บ่ต้องไปถึงทะเลดอกครับ ศาลาแก้วมานะ จั่งใดนะครับ ศาลาเพิ่นเนี่ย เห็นว่าได้กาแฟฮ้อนๆ สักแก้วมานั่งบรรยากาศนะครับ เห็นปะ เนี่ย พี่น้องมานั่ง หรือมายืนเนี่ย อู้ พี่น้อง ฟิน ฟินฟินเลย เนี่ย พี่ย่าสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ มายืนจั่งซี้ครับ เห็นปะ ฟินฟิน ยืนแบบชมบรรยากาศนะครับ ยืนชมบรรยากาศน้ำเขื่อน เห็นปะ เอ้ย ข้อห้ามมีหยังเพิ่นมีหยังแน่เนาะพี่น้อง นี่เพิ่นมีข้อห้ามอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งย่านเบิ่งกัน ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงครับมานะครับ เข้ามา โอ้ ห้าม ขอนำอาหาร รับประทานอาหารเพิ่นว่า ครับ นี่ครับ ข้อห้ามเพิ่นมีอยู่นะครับเนาะ เฮาก็ปฏิบัติตามเพิ่นนั่นล่ะ เพราะมันเป็นอุทยานนะครับ ของคนส่วนรวมนะครับ เป็นคนมาเที่ยวได้ ทุกคนต้องมาเที่ยวได้ครับ ในบรรยากาศเห็นบ่ เบิ่งน้ำด้วย ขึ้นฟัดปั๊วปั๊วปั๊ว เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนี่ย เบิ่งดูบรรยากาศ เห็นบ่ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศเลยนี่ เนี่ย เบิ่งดู คลื่นซัดปั๊วปั๊วปั๊ว เสียงคลื่นซัดปั๊วปั๊วนะครับเนาะ โอ้ย แน่นอน ไปย่างเบิ่งอีก นี่ย่างออกจากศาลานี่ ย่างไปทางด้านหน้าเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ทางนั้นเนาะ ไปทาง ก็มีข่าวดีพี่น้อง เรื่องตรงภูขาดนะครับ เขาเจ้าสิสร้างสกายวอล์กนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ฟังแล้วชื่นใจ เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวในเขตเขื่อนอุบลรัตน์ในอำเภอโนนสังนี่สิมีสกายวอล์กให้พี่น้องชมนะครับ เขาเจ้าสิเริ่มสร้าง เขาเจ้าก็เริ่มแล้วครับ ตอนนี้เริ่มปิดแล้ว ตรงที่ภูขาดนะครับ พี่น้องก็มาชมบ่ได้แล้ว เขาเจ้าปิดแล้วนะครับ ปิดเพื่อว่ามีการก่อสร้างสกายวอล์กนะครับเนาะ ไปติดตาม เนี่ย ก้อนหินเป็นธรรมชาติมาก พี่น้อง ก้อนหินเป็นธรรมชาติ น้ำเซาะ โอ้ นี่นะครับเนาะ เซาะสวยงามมาก แล้วก็บรรยากาศนะครับ ก็มีป้ายครับ โพชีนกนะครับ โพชีนกนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ เพิ่นก็สิมีบอกนะครับ นี่ ชื่อต้นไม้นะครับเนาะ บรรยากาศทะเลนะ บรรยากาศนะครับ โอ้ เย็นสบายครับ สวยๆ เลย เย็นสวยๆ เลย เย็นสวยๆ บรรยากาศ เอ้า ในต้นไม้แต่ละต้นเขาเจ้าอาจสิมีชื่อหยังสักอย่างครับ มาอ่านเบิ่งนี่ นี่ แดงครับ แดง ครับ คันเฮามาเที่ยว เฮาอ่านเบิ่งป้ายนะครับ ป้ายแต่ละชื่อเพิ่นก็สิมีความหมาย มีชื่อว่าจั่งใด ก็ชื่อสถานที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เห็นบ่ครับเนาะ เห็นบ่ น้ำลึก 360 เมตร นี่หยังมีบอกเบิด นี่หยังมีบอกเบิดนะครับเนาะ รายละเอียดเนาะ พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับ เอามามีป้ายอ่าน เฮาก็อ่านเบิ่งว่ามีข้อมูลอิหยังแหน่นะครับเนาะ ก็ถือว่าเฮามาเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติพร้อม แล้วก็ได้ทั้งความรู้นะครับ เนี่ย อย่างต้นไม้แต่ละต้นเห็นบ่ ประดู่ป่านี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ มีประโยชน์นะครับ หากพี่น้องสังเกตดีๆ หรือมาเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติเฮาอ่าน อนุรักษ์แบบธรรมชาติเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นมีชื่อเบิดเพิ่นสิบอกเลยนะครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศจังซี่แล้ว ยังได้ความรู้ ชื่อต้นไม้ต่างๆเขาเจ้าติดไว้บางที่เฮาสิบ่ฮู้นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศเอ้า มีหม่องนี้แฮงงามคักพี่น้อง โขดหิน Winya บ่เคยมาจักเทื่อเลยครับบริเวณนี้แต่มาตรงอุทยานมาอยู่มาหาหมู่เนาะมาหาหมู่กัน เนี่ยเห็นบ่ พอมาแล้วมาสัมผัสอีหลีแล้วรู้สึกว่าโอ้ได้ใจนะครับ ภูเก้าภูพานคำอุทยานแห่งชาติเห็นบ่พี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดเห็นบ่ ผมเชื่อได้ว่า FC หลายๆท่านไม่เคยมาตรงนี้เลย นะครับ ผมเชื่อได้ว่า FC หลายๆท่านก็เคยมาแล้วนะครับเนาะ ก็เคยมาแล้วนะครับนะ
ระวัง
FC หลายๆท่านมาก็มาถึงตรงนี้อาจจะไปยืนถ่ายรูป ครั้งหนึ่งได้มาอุทยานนะครับเนาะ โอ้เห็นป่ะครับเนาะ ผมว่ามีดีๆ ทุกท้องที่มีดีๆที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ จังอุทยานภูเก้านี่ก็ Winya ก็บ่เคยมาจักเที่ยผ่าน ซัมวาเลนนะครับผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ ผ่านดูดูแห่งบ่เคยได้มาสัมผัสนะครับเนาะพี่น้อง ต่อไปสัมผัสเบิ่งได้มาศึกษาเรียนรู้ ต่างๆพืชไม้ต่างๆเขาเจ้าสิมีชื่อบอกเบิดนะครับเนาะเอาขึ้นไปเทิงศาลานี่เบิ่งครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่บรรยากาศส่ำใดพี่น้อง นี่เห็นบ่มาถ่ายรูปตรงนี้เฮามายืนอยู่มุมนั้นแล้วก็ถ่ายรูปมันตรงนี้เห็นบ่ นะครับลงเอานะเขื่อนบรรยากาศแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์พาด Winya จากฮู้ว่าช่วงน้ำขึ้นได้หลายเนี่ยขึ้นส่ำใดเนาะพี่น้องนะช่วงนั้นทะลุนะสิมาถ่ายเบิ่งอยู่นะครับ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ข้างบนบรรยากาศ ครับต่อไปเฮาอาจจะมีสกายวอล์กนะครับตรงภูขาดเนี่ยภูขาดอยู่นี่ครับ รถลงมานี่แหละรถแล่นลงมานั่น ต่อไปมีสกายวอล์ก ยื่นออกไปนะครับ ไม่นานโครงสร้างสกายวอล์กคงสิแล้วเสร็จเดี๋ยว Winya จะติดตามคอยติดตามและอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะเอามื้อนี้มาชม อุทยาน แห่งชาติภูเก้าภูพานคำขึ้นเทิง
มาได้
ครับ Winya ขึ้นจากตรง ศาลายืนถ่ายรูปแล้วนะครับเบิดรับบรรยากาศแล้วขึ้นมาต้นจามจุรีเด้อพี่น้องนะ เขาเอิ้นต้นสำสานะบ้านเฮาเนาะต้นสำสาใหญ่ไหมครับอยู่ฝั่งน้ำเลยนี่พุ่นน่ะต้นบักใหญ่ ไอเดียเขาเจ้าก็เลยสร้างเป็นหอเป็นที่ขึ้นมาชมบรรยากาศเด้อครับเนี่ยขึ้นขั้นใดขึ้นมาเนี่ยนะเฮ็ดขั้นใดขึ้นมาเลยชมบรรยากาศว้าว สุดยอดนะครับ โอ้เนาะโอ้ย เห็นบ่บรรยากาศพี่เห็นบ่ พุ่นไปพุ่นก็สิมองกางเต็นท์จอดรถได้นะทางพุ่นเนาะต้องมาสอบถามเจ้าหน้าที่เบิ่งนะครับเด้อ คือ Winya วัดมีผู้ประสงค์ที่มามื้อนี้ก็หมายถึงว่าอยากมาพาพี่น้องมาเบิ่ง พา FC มาเที่ยวชมบรรยากาศที่กางเต็นท์แห่งใหม่เผื่อว่า FC อยากมาหาที่กางเต็นท์นอนกลางคืนนะครับ วันหยุดนะครับ วันหยุดที่ทำงานนะครับเนาะ ที่งานเมื่อยๆ มากก็อยากมาหยุดพักผ่อนนะ อ้าว เดี๋ยวขึ้น ครับ ขึ้นไปเทิงจักหน่อยกันครับ นี่เห็นปะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ครับ ครับ ขึ้นมาแล้วก็ เห็นบ่ มีบรรยากาศเป็นตานั่ง มีเป็นโต๊ะนั่งพร้อมพี่น้อง เห็นบ่ มีหม่องนั่งในต้นจามจุรีใหญ่ ต้นสาใหญ่นี่ หรือผู้ใดมักปีนป่ายขึ้นไปเทิงง่ามสูงๆ ถ่ายรูปพุ้นก็ได้พุ้น เห็นบ่ครับ พุ้นไปนั่งถ่ายเทิงพุ้นก็ได้ ง่ามพุ้นก็ได้ พุ้นน่ะ ไปเลือกเอานะครับ หม่องใดที่มันบรรยากาศไปนั่งเทิงง่ามพุ้น ไปถ่ายเทิงง่ามพุ้นก็ได้ หรือสิไปถ่ายเทิงง่ามพู้นพุ้นก็ได้ ตกก็ตกลงน้ำตามนะครับเนาะ <laughs> นี่น้ำอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับนะ แต่ก็บ่เป็นตาไปดอกว่านะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นสิว่าเอา นี่ เฮามาถ่ายอยู่นี่ละเนี่ย นั่งอยู่นี่นะครับ นั่งอยู่นี่ ผู้ถ่ายก็ถ่ายไปทางนี่แหละ พู้นได้น้ำบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ ก็คือเป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ Winya บ่เคยมาจักเทื่อ เคย บ่แม่นเคยมา บ่เคยมาแบบเข้ามาสัมผัสแบบลึกๆ แบบนี้นะครับ จริงๆ แล้วเคยผ่านดู เคยเข้ามาหาหมู่หาพวกแต่สมัยหลายปีแล้วนะครับ จนว่าหมู่เพิ่นปลดเกษียณไปแล้วพุ้นล่ะเนาะนะครับเนาะ บาดนี้ Winya มาเบิ่งบาดนี้ได้บรรยากาศมากแล้วก็มาเห็นความสวยงามบรรยากาศที่ประทับใจนะครับ ได้ประทับใจเลยนะครับ เฮามานั่งเนี่ย จัง Winya นั่งอยู่สินะครับ Winya นั่งรับบรรยากาศลมเย็นๆ ไหมครับเนี่ย ฟังเสียงคลื่นตีกับก้อนหินไหมครับ ดัง ฟังพี่น้อง ฟังเด้อ เห็นบ่ครับเนี่ย คลื่นน้ำไหมครับ ตีสัมผัสกับก้อนหินดังช่วง ช่วยลมเย็นสวยๆ ไหมครับ เนี่ยพี่น้อง ลมเย็นอีหลีเลยเนี่ย Winya อยู่นี่ไปเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย Winya นั่งบริเวณนี้ ทั้งต้นตำสาใหญ่เลยนี่ครับเนี่ย Winya นั่งทั้งต้นตำสาใหญ่เลยนี่ครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งเนี่ย Winya นั่งต้นตำสาใหญ่เลยนี่ครับ อยู่เทิง ขึ้นมาจากพื้นขึ้นมาประมาณสัก 5-6 เมตร เป็นความสูงขึ้นมานะครับนะ บรรยากาศมากครับ เขาจะเฮ็ดบรรยากาศแต่งสถานที่ให้น่าเที่ยว แล้วก็ต้นไม้แต่ละต้นนี่ชื่อว่าจั่งใดแน่นะครับ ต้นไม้มีเบิดนะครับ ครับเนี่ยต้นไม้ครับ หลานน้อยคุยนะครับเด้อ มีหลานน้อยคุยอ่อยๆ เนาะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ก็ Winya ก็อยากให้พี่น้อง FC ผู้หาหม่องเที่ยว หาหม่องมาพักผ่อนหย่อนใจเวลาหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ หรือวันหยุดสุดสัปดาห์เหมือนวันศุกร์เย็นๆ ก็ลองขับรถมาทั้งครอบครัวมานั่งดู มากางเต็นท์นอนที่นี่ก็ดู มีอาหารมีอะไรต้อนรับเราอยู่แล้วล่ะนะฮะ ที่นี่นะ บรรยากาศเลยล่ะนะครับ ก็มีบรรยากาศอย่างเงี้ยมานั่งรับบรรยากาศดีๆ เย็นๆ อย่างนี้นะครับเนี่ย ร่มอยู่เทิงต้นไม้ เฮามานั่งจิบกาแฟเย็นๆ อยู่นี่ก็ได้ หรือ มีอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ บริเวณนี้แล้วแต่จะสร้างบรรยากาศนะครับเนาะ มองไปเห็นน้ำเขื่อนอุบลรัตน์กว้างขวางบึ้งเลยครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง สวยงามเลยนะครับเนาะ พู้นนะ โอ้ย อนาคตแต่ก็สกายวอล์กก็จะอยู่ตรงนู้นแหละพี่น้อง สกายวอล์กอยู่ตรงหูภูเขาหน่วยนั่น เห็นปะ ตรงภูขาดนั่นแหละนะ ตรงนั้นนะครับเนาะ อนาคตนะครับ ครับ Winya ลงมาจากต้นไม้ซำซาใหญ่แม่นบ่ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง Winya ลงมาจากหั้นวะ ลงมา เขาเจ้าเห็นบันไดพร้อมอย่างดีลงมา มายืนอยู่ตรงนี้แหละครับ ต้องเป็นเพิ่นยืนออกมา ตรงนี้ให้เฮาเห็น มาชมบรรยากาศไหมครับนะ สุดยอดนะครับเนาะ ขอบอกเลยว่า อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนี่ เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งนะครับ บรรยากาศอีกหนึ่งแบบ ที่ต้องมาสัมผัส เราเห็นน้ำ มวลน้ำที่กว้างขวางมากนะครับเนาะ แล้วลมพัดน้ำมากระทบกับหินดังชั่วชั่วเนาะ ส่ำเฮาอยู่ทะเลพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปถึงทะเลก็ได้นะครับ เฮาอยู่อ้อมแอ้มแถวอีสานบ้านเฮานี่ มาสัมผัสที่เขื่อนอุบลรัตน์นี้ได้นะครับนะ มาสัมผัสแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี้ได้เลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้ได้เลยนะครับ ที่อุทยานภูเก้าภูพานคำนี่นะครับนะ นี่แหละพี่น้อง Winya ก็มีจุดประสงค์อยากให้ FC ฮู้ ที่กางเต็นท์ที่พัก พักผ่อนหย่อนใจ มาเที่ยวชมแล้ว ลืมทุกข์ลืมโศก ลืมโรคลืมภัย เหมือนชีวิตนี้มันยังอีกกว้างไกลนะครับเนาะ อีกยืดยาวนะครับ ชีวิตนี้อีกยืนยาวด้วยพี่น้อง มาชมแล้วบรรยากาศจังซี่เลยเนี่ย เห็นว่าบรรยากาศพุ้นนะ พุ้นนะ รถจอดอยู่เทิงพุ้นครับ เห็นบ่ พุ้น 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 นะ นะครับเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศจังซี่ เก็บมาฝาก FC นะครับเนาะ แนะนำให้ FC เพิ่นมาเที่ยว ถ้าเพิ่นอยากเที่ยว FC บางท่านเฮ็ดงานมาเบิดทั้งเดือนทั้งปี อาจจะ โอ้ย ไปพักผ่อนไสน้อนะครับเนาะ อ้าว Winya ขอเรียนเชิญนะครับ อุทยานภูเก้าภูพานคำ อำเภอโนนสัง ออกจากภูขาดมานะครับ เข้ามาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มาจากเขื่อนอุบลรัตน์ข้ามภูขาด มุ่งหน้าไปอำเภอโนนสังนี่แหละ ลงภูขาดลงมาหน่อยเดียว เป็น อาซีมีที่ทำการเพิ่นนะครับ ป้ายบักใหญ่เลยอยู่ข้างทางซ้ายมือ ภูเก้าภูพานคำ หันเดินทางมาจากทางหนองบัวลำภู ทางอำเภอโนนสัง ก่อนสิขึ้นไปภูขาดนะครับ อยู่ตรงขวามือพี่น้องนะครับเนาะ ครับ อยู่ขวามือเพิ่นนะครับ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ครับ นั่นแหละ Winya ก็เลยทำคลิปเพื่อแจ้งให้ FC ทราบนะครับนะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนมีบ้าง น่าเที่ยว น่ามาพักแรมกางเต็นท์นอนนะครับเนาะ ที่อุทยานภูเก้าภูพานคำครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อยากให้ FC มาพักผ่อนดู ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ว่าจะไปเที่ยวไหน สวัสดีครับ